อ่าจุดแรกจุดอิ่งถังนี้จุดตานี่อ่าจุดนี้บางคนน่าจะอยากทราบว่ามันเป็นจุดอะไรจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมอ่าคือว่าคัตเอาต์ในตัวเรานะคือว่านั่นน่ะคัตเอาต์ที่นี่เราปลดลงปั๊บไฟก็ดับหมดเลยพัดลมก็ดับหมดเลยอ่าอันนี้เป็นคัตเอาต์ใหญ่เลยของในระบบร่างกายของเราไม่ว่าเอามือลงกันปั๊บอ่าสังเกตไหมที่ว่าอะไรนะอะไรนะคนที่เครียดเครียดทั้งหลายอะไรนะคิ้วคิ้วคิ้วอะไรขมวดนะ ฮะ หน้าเงี้ยว หน้าเงี้ยวคิ้วขมวดเออไอคนที่มันชอบนะเขาว่าไม่ดีนะพวกที่เนี่ยแต่มันเครียดเครียดยิ่งถ้าเป็นเส้นแล้วนะแสดงว่าโอ้อาการหนักเลยคนเนี่ยอ่าอะไรเงินไม่มีจนกินเหล้าเครียดจนกินเหล้าเครียดกินเหล้าอ่าเครียดเข้าพรรษาก็กินเหล้าอยู่มันก็กินเหล้าทุกวันก็ยิ่งเครียดเนี่ยเพราะคนกินเหล้าแล้วเนี่ย หน้างิ้วคิ้วขมวดไม่ดีอ่าอันนี้ต้องที่ตรงเนี้ยมันเป็นออร่านะเป็นออร่าที่จริงถ้าใครยิ่งใครอันเนี้ยผมผมผมเศร้ายิ่งปิดตัวเนี้ยปุ๊บไอ้พวกเนี้ยชีวิตไม่ว่าเจอแล้วก็ตึ้งตึ้งคิดไม่ตกเครียดนะฮะก็ปิดทางเดินนะทางเดินไปเนี่ยสวรรค์หรือว่าทางเดินเนี่ยมันจะชอบเครียดนะตรงนี้ต้องเปิดออร่าสังเกตเรามองคนนะคนไหนเจ็บคนไหนป่วยคนไหนมีตังค์ไม่มีตังค์คนไหนออร่าดีๆเราโฟกัสไปตรงหน้าผากก็พอแล้วโฟกัสน้ำพอบอกโหคนไหนเลี่ยมมากๆอย่างกับ อย่างกับของคนเนี้ยอันนี้อันนี้จะมาชอบเลยคนข้างหน้าเนี่ยอันนี้โอ้โหเห็นชัดเลยนะอันนี้อันนี้ professional เลยอันนี้อันนี้ก็ professional ใครยิ่งมีจุกด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยใครอยากเออจะไปโหโงเฮงแล้วไปเดี๋ยวกลับมาดีกว่าอ่าถ้าใครเปิดหน้าพงหน้าผากนะโอ้โหแบบไม่ใช่หัวล้านเหมือนอาตมานะเออเนี่ยเราต้องแบบคนส้มจุกเนี่ยรับรองนั้นตังเยอะที่สุดในห้องนี้ <laughs> แล้วก็ถ้าจุกผมด้วยเนี่ยนะอ่าถ้าจุกผมด้วยอันนี้เขาเรียกว่ายิ่งเป็น professional เลยและมืออาชีพเราทำอาชีพนวดก็มืออาชีพเราทำอะไรก็คือว่าระดับเราชำนาญเรื่องนั้นนั้นนั้นแต่ถ้าเราปล่อยผมพลุงพลังเนี่ยดูใครเออแบบอันนี้อันนี้ยังไม่มีความชำนาญเลยอันนี้ต้องมามาสักสามรอบเลยนะถึงจะชำนาญ ดูทรงผมก็รู้แล้วนะเนี่ย ไม่มีความมั่นใจถูกแล้วเนี่ยมันต้องเปิดแล้วก็ต้องจุกอ่าใช่สร้างความมั่นใจที่จริงพวกทรงผมเนี่ยเราดูคนออกเลยว่านิสัยใจคอคนนี้มีตังค์ไม่มีตังค์รวยหมดเดี๋ยวต้องสอนพวกเราใหม่นะเดี๋ยวมาคอร์สหน้าของโงเฮงเนี่ยนะในนี้มีคนบอกโงเฮงได้แต่ทั้งพงทั้งคิ้วเนี่ยที่จริงอยากจะแถมให้พวกเราแต่เวลามันหมดแล้วนะโอเค จุดที่หนึ่งนี่จุดนี้นะแค่ว่านั่นมันเป็นศูนย์รวมใบหน้าหมดอ่ะจุดที่สองให้ติ่งหูตรงนี้ อ่าติ่งหูตรงนี้เราดูภาพอันนั้นเห็นไหมอ่าภาพระบบประสาทเห็นไหมติ่งหูภาพหนึ่งสองสามสี่ภาพที่สี่ตรงติ่งหูเนี่ยมันก็เป็นศูนย์รวมประสาทเหมือนกันเพราะว่าหูเราเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมประสาทใหญ่เหมือนกันนะอ่าหูนี่เป็นประตูของไตนะอ่าที่จริงแค่ถ้าให้อาตมาสอนหูเนี่ยสอนได้ทั้งวันเลยนะถ้าประมาณสองชั่วโมงก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวฝังหูลดความอ้วนใครที่อ้วนเนี่ยเดี๋ยวต้องเปิดคอร์สลดความอ้วนต่อไปนะหูเนี่ยเอามือแตะไว้ตรงเนี้ยตรงติ่งหูตรงเนี้ยเอามือนิ้วโป้งแตะตรงนี้อ่าจุดที่หนึ่งที่สองตรงนี้ใช่ไหมจุดที่สามหูอีกข้างหนึ่ง อ่าจุดที่สี่ที่ท้ายทอยท้ายทอยตรงไหนประมาณ C ข้อที่หนึ่งอ่าข้อที่หนึ่งเนี่ยอ่าสัญญาณอะไรแล้วราชสำนักอาตมาสอบตกหมดเลยสัญญาณรอบนี้โอ้โหครูสัญญาณหนึ่งใช่ไหมสัญญาณสองเอออาตมา นึกว่าไม่ออกสัญญาณนั้นรอบนี้สัญญาณออกไปสิบข้อเนี่ยที่อาตมาตกเลยตกสิบข้อนี่เลย <laughs> สัญญาณหนึ่งสัญญาณสองเนี่ยที่ท้ายทอยเนี่ยที่บุ๋มบุ๋มลงไปเนี่ยนะอ่าอันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าแล้วก็หัวไหล่นี่เห็นไหมเราดูภาพที่ห้าเนี่ยจุดที่เราเอามือวางพวกนี้เป็นจุดศูนย์เส้นลมประสาทที่ผ่านจากสมองใหญ่แกนสมองลงไปทั่วร่างกายเลยเนี่ยเรากดจุดนี้โอเค ตอนนี้เราจะมาดูอีกอันขออภัยนะ นิ้วโป้ ใครใครใครมีกระดาษก็จดไม่จดก็แล้วแต่นิ้วโป้นี่เป็นกระดูกช่องคอ ซี หนึ่ง ถึง C ที่เจ็ดนะนิ้วชี้เป็น ที หนึ่ง ถึง ที เจ็ด นิ้วกลางนี่ ที แปด ที สิบสอง นิ้วนางนี่ แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า อ่า นิ้วก้อยนี่คอกซิกนะก้นกบนะก้นจุ่นนะก้นกบนะตรงนั่นนะนี่แหละแค่เราดึงนิ้วมือเราปุ๊บเนี่ยเรารู้ถ้าดึงไปแล้วโอ้นิ้วนี่ไม่ลั่นแสดงว่าเรามีปัญหาอะไรนะคอไม่แน่รถอุบัติเหตุหรือว่าหลับตกหมอนหรือคอไม่ดีคอเคล็ดคออะไรเกี่ยวกับปัญหาคอเราเคยหกล้มเคยอะไรแบบมันคอเคล็ดมาเรารู้เลยว่าคนเนี่ยแข็งเป๊กเลยแต่ว่าลมลมเนี่ยตรงเนี้ยไม่ดังแสดงว่าคอมีปัญหาสังเกตเวลาเรานวดนวดเนี่ยนะใครที่หมอนวดฝ่าเท้าไปไหนแล้วกลับบ้านหรือยัง อาจารย์หนึ่งอ่ะไม่ศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์หนึ่งอ่ะมาจากพัทลุงอ่ะ ให้กลับแล้วอ่ะ อ๋อไม่เห็นมาลาแต่เห็นมาถ่ายรูปหน่อยหนึ่งอ่าโอเคไม่เป็นไร เพราะว่าเขาต้องเดินทางไกลนะเดินมาทางสามวันกลับสามวัน โอเคอ่าที่จริงมาไกลเนี่ยเสียดายนะที่จริงต้องเอาให้จบนะอันเนี้ยคอนะอันนี้อ่าสองนิ้วนี่อกอ่านิ้วนางนี่เอวอันนี้ก้นกบนะจำได้แค่นี้พอละนะเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าดึงดึงดึงกันเสร็จแล้วเป็นไงบ้างอันไหนมีเสียงมีดังก๊อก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 แสดงว่าอ่าอ่ากระดูกเราอ่าโอเคหมดอันไหนไม่ลั่นแสดงว่าตรงนั้นมีปัญหานะอันนี้อ่าอันนี้กระดูกนะที่จริงนะอ่ะเราไม่ต้องคุยกันเยอะนะปฏิบัติเลยดีกว่าโอเค อ่าอาตมาขอสแกนดูกันว่าใครตอนเนี้ยทั้งเหนื่อยทั้งเพลียทั้งอ่อนทั้งล้าที่สุดนะยกมือขึ้นสิ อ่าได้ดูสิเอ้าอาตมา มีแต่ผู้หญิงยกผู้ชายไม่ยกเลยอ่ะอ่าอ่าคนส้มจุกยกแล้วเห็นแต่มาคนส้มจุกมันนอนนี่ก็เออ ไม่เอาผู้ชายเพราะว่าเราถ่ายภาพกันอาตมาเดี๋ยวเดี๋ยวดังไม่เอานะขอผู้ชายก่อนนะ โอเคเดี๋ยว อ่ะดูกล้องให้ปิดแล้วเปิดใหม่ไหม กดแล้วปิดแล้วเปิดใหม่โอเคขยับมันนั่งรอบๆเนี่ยจะได้มอง